ขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม Artisteer ขั้นแรกคือให้ดาวน์โหลดโปรแกรม Artisteer 3.0 มาค่ะ แล้วก็เมื่อได้โปรแกรมมาแล้วก็ให้ดับเบิลคลิกที่ไอคอน Artisteer 3.0 จะปรากฏหน้าต่าง Choose Language ขึ้นมานะคะ ให้เราติ๊กเลือกภาษาอังกฤษคือ English แล้วก็คลิก Next ค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เป็นหน้าต้อนรับของตัวโปรแกรมให้เราคลิก Next ได้เลยค่ะ ในหน้าของลิขสิทธิ์ให้เราติ๊กที่ช่อง I accept แล้วก็คลิก Next ค่ะ ในส่วนของ Directory ที่ต้องการให้จัดเก็บโปรแกรม ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ก็ให้ยึดตามที่โปรแกรมให้มาเลยอะค่ะ จัดเก็บที่ Drive C Program Files แล้วก็โฟลเดอร์ Artisteer คลิก Next ค่ะ โปรแกรมจะถามว่าให้เรา create ไอคอน shortcut ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปหรือไม่ แล้วก็เราก็ติ๊กทั้งสองช่องหรือจะติ๊กแค่ช่องเดียวแล้วแต่นะคะ คลิก install เลยค่ะ รอโปรแกรมติดตั้งสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีไอคอน shortcut ค่ะ ปรากฏที่หน้าเดสก์ท็อปที่เราติ๊กไว้เมื่อกี้ ติ๊กเลือกไว้ว่าให้ create ที่หน้าเดสก์ท็อป โปรแกรมหน้าต่อไปนะคะ โปรแกรมก็จะถามว่าให้เรารันโปรแกรมทันทีหรือไม่ ก็ติ๊ก ก็คลิก Finish ค่ะ